วันนี้เราอาจจะมาเปิดบล็อกนี้เลย BT09 อะไร เปิดบล็อก BT09 มิตรภาพและสายฟ้า บล็อกนี้เลย แบบด่วน รันจีหลี เพิ่งได้มา มาเริ่มกันเลยดีกว่า ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง แกซื้อแล้วเรียบร้อย โอเค เปิดมาก็เป็นนี้แหละ อุ้ยหลุด เริ่มซองแรก มีการ์ดอะไรอยากได้ไหม อยากได้อันแพงๆนายอยากได้อันแพงๆค่ะ เราเริ่มซองแรกแล้วกัน เดี๋ยวนะ มันต้องเริ่มจากใบไหนนะ ชิง หรือว่ามันต้องเริ่มจากข้างล่างนะ ลืมไปแล้วอ่ะ วินดิโก้ค่ะ ตอนนี้เป็นออลลี่วัน ลืมแล้วอ่ะ ฮิตมันอยู่ใบไหน แล้วโนอาจจะแอบดูยังไงทีเนี้ย อ่ะเดี๋ยวอ่ะทีหลังชิง คนที่คุณก็รู้ว่าใคร อย่าลืมนะคะ ทุกคนต้องใช้ท่า ขอโทษครับ ต้องพูดว่าขอโทษด้วยเวลาใช้ ใช่ แล้วอีกฝ่ายจะยกโทษให้ไหมก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ขอโทษไว้ก่อน ขอโทษ ขอโทษครับ และแล้วก็เนี่ย สมาชิกแห่ โนอามี夜の始まりさ、何か揺らされる。มั่วเนื้อด้วย夜の始まりさ、何かゆあ、ตบตอนไหนนะ何か揺らされるนะ นี่ไงบันนี่เกิร์ บันนี่เกิร์บันนี่เกิร์ คุณปอนคุณปอน มาแล้วขอโทษสังคม ขอโทษครับ ให้อภัยโนอาร์ตด้วยนะคะ ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ ปิ้ง เจ้าหญิงงอข้าวขี้เมา วันนี้กินเก่ง ปิ้ง โอ้สไปยอสุนัข มาหน้าต่อต่อต่อ โอ้สองอันละปิ้ง กุยหน้าตาดี แฮนซัม ได้แล้วได้แล้ว พี่อัพแมวดำมาแล้ว อะไรอ่ะ เหรียญ ได้เป็นกุ้ยเหรียญค่ะเป็นใบ วิ่ง ได้เหรียญ แต่ว่าหนูอาไม่ได้เหรียญนี้มาก อะไรเนี่ย ฮอนหน้าตาดี ไม่ได้เหรียญอ่ะ แล้วเหรียญขายได้กี่บาท เนี่ยขอจะสักคม ก็ยังได้เหรียญอีก ได้ฝุ่น เฮฟวี่สตอมไซโคน ไซโคน นี่ได้ลูเซียโพลีกอนได้โพลีกอนมาแล้ว นายหน้าตาดีโนอาได้กุยฮอนนายหน้าตาดีครบแล้วนะคะ รีบอ่าน รวมพลคนหน้าตาดี รวมพลคนหล่อ มาที่ช่องสุดท้ายช่องสุดท้ายแล้วนะ ว่าจะได้อะไร เราอาจจะเกลือไหม สุดท้ายแล้ว มันนิ่งเกิน บัดดี้แมรี่ ได้บัดดี้แมรี่ค่ะ มันจบแล้วชีวิต โนอาได้เหรียญ ยังขายได้กี่บาท โนอาไม่ได้เล่นหิมะ ไว้รอบล็อกต่อไป วันนี้ไปแล้วนะคะ